สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสุหมองสุบอนครับผม มือนี้ก็วัน อังคารที่สามสิบเอ็ด ตุลาคม เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้อง การล่อในที่สุดการล่อค่อยก็มาฮอดครับผมบานนี้ ลมใหญ่กำลังดันมาครับบานนี้ นี่แหละครับบรรยากาศหลังจากมือว่านนี่ฝนใหญ่ครับบานนี้ลมใหญ่ ฝนใหญ่มาเฮ็ดเขาปูเอเลดปานศาสตร์พูดอะ โอ้ยว่าแม่นสิได้เกี่ยวเขายินยืนน้ำงามบ่ได้เกี่ยวครับพี่น้องมื้อคืนนี้ มื้อวานนี่ช่วงประมาณห้าโมงแลงนี่แหละครับผม ตกลงมาบักยางแห้งเลยครับบ่เคยพ่อเคยเห็นครับฟ้ากะห้องพ่อฟ้าปานฝนไม่เอาโลด บ้านพี่น้อง ตกหรือบ่ตกกะคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อครับเด้อนี่ตอนนี้บานนี้ลมใหญ่มาบานนี้ก็คอมเมนต์มาบอกน้ำแน่ลมไปฮอดละไปสาย เอฟ ซี สายวาวสันดอกว่า อ่าบานนี้พ่อใหญ่ไส้กับสีผ้าพี่พ่อน้องไป จวดว่าวงเดือนลมมาเขาก็จะปล่อยให้ลมผ่านไปแบบบ่มีประโยชน์ใช้ลมให้เกิดประโยชน์ด้วยการเอาว่าวไปวิ่งนี่ครับปล่อยวงเดือนครับผมขนาดสองเมตรพร้อมสนูยางของสูตรพ่อใหญ่ชายนั่นแหละครับผม ไปพี่น้องพร้อมแล้วเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาลมมันสีนี้นี่จากก่อน ไปปล่อยกันเลยครับผมพูดละทง มองก็ไพ่กี้ดีพูดละครับผม ครับผม ตอนนี้ห้องกับมาหอดมองปล่อยว่าวเขาเรียบร้อยแล้วครับผมบัด มัดเข้ากันพี่น้อง สังเกตเบื้องลมโลดครับผมพัดโทรศัพท์วื้อวื้ออยู่ ลมแห้งลมแห้ง ลมแรงลมแรง เดี๋ยวมัดเข้ากันครับ เล่นผู้เดียวครับพี่น้องบ่มีผู้ทรงให้มือนี่แม่แป้งก็เข้าไปในบ้าน มัดซัดเอาเลยครับผม มัดไว้เที่ยงหน้าพุ่นละ โอเค มาลุ้นกันพี่น้องบัดนี้ว่ามันสิขึ้นหรือบ่ขึ้น อืมกำลังฟาดมาบึมบั่มบึมบั่มบานนี้ ได้บ่ได้ทารุ่นล้มหัวนี่ครับผม มันสิมาหาพ่อใหญ่ชายบ่ล้ม ทารุ่นล้มหัวนี่ครับผม กำลังมากำลังมาได้บ่ได้บัน โอ้ย ลมหมุนไปเป็นหม่องเป็นหม่อง ได้บ่ได้สองตัวหนึ่งไป ไปแล้วพี่น้องไปแล้วครับผมมัน เอาคือมีอาการเนี่ยนะ เอาใส่ปลายหวะ ครับพี่น้องผม ว่างันเบาอยากมีอาการ เอียงไปทางตะเวนออก บาดนี้ก็เลยทำการแก้ไขยับเข้าไหมล่ะครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันไหมพี่น้องบาดนี้สิขึ้นหรือบ่ขึ้น ว่างันหงายลงปลาเขา <laughs> เอาไหมเอาไหม อ่าลงมาพอดีครับผม ตามสองหนึ่ง ไป ไปแล้วครับผมบานไปเลยครับผม เอามีอาการหมุน ปีกเส้นอยู่คือว่าล่ะครับผม มีอาการอยากเบาหัวหน่อยหนึ่ง มีอาการอยากเบาหัวนิดนึงครับพี่น้องผม เบาบ่พอหัว พอหัวนี่สินิ่งเลย เดี๋ยวสิได้เสริมหัวอีกเอาลงมาเอาลงเอาลงก่อนจังสิเสริมหัวใหม่ครับผม ตอนนี้ให้มันอยู่นี่สักก่อนเบิ่งอาการไปเรื่อยให้ลมให้ลมนวดปีกมันสักก่อนพี่น้อง เบาดวงนี้บ่ทันเจอเคยเจอลมแห้งจากเถื่อ แล่นขึ้นไปเที่ยวนั่นก็ลมค่อยๆ เดี๋ยวให้ลมนวดปีกมันคักๆคักๆก่อนครับผม แต่ว่าโดยรวมผมก็ว่าใช้ได้อยู่ แต่ลมเทิงบ่พอครับผม เอ้ย ใส่ปลายไผ่ <laughs> ครับผม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวไปหาขึ้นเตี้ยเขา <laughs> ใส่ปลายไผ่ควกโลด <laughs> เบาบ่พอหัว จะมีอาการเบาหัวอยู่ ว่าแม่นปลายไผ่บาดนี่ พุ่น ใส่ปลายสะแบง ขาดล่องแรงเลยบาดนี่เอ้า โอ้ ลงบ่นอบาดนี่ ปลายสะแบงเสียบ ครับผม เดี๋ยวพ่อใหญ่ไส้ก็สิ จังสิขึ้นเอาครับผม ให้มันนอนสงบนิ่งอยู่หันละซะก่อน <laughs> เออ กกไม่หลายคือว่าล่ะหน้าพ่อใหญ่ไส้อันตรายยังซี่แหละครับผม ฝากขอบคุณ ทุกๆกำลังใจทุกๆการติดตามครับผม ฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อใหญ่ไส้น้ำในเด้อครับเด้อสำหรับคลิปนี้กะสิลาพี่ลาน้องซ้ำนี้ครับสวัสดีครับ <laughs> ดึงสีโล่งอยู่ดอกคือมันหอยทั้งนี้ <laughs> หอยต้องแรงอยู่หอยต้องแรงต้องแรงต้องแรง